อตอนนี้เราอยู่อัน,นเนาะเฮือนห้างมันก็มีมีหลาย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 ลา,า,า,ายเฮือนเนาะอ่าตั้งแต่เขีดนำท่วมเนาะเป็นขีดขีดบานไม้แหละเนาะเจเบื้งนั้นน่าจจะเป็นครัวจะเป็นเซเปียน ยังเหลือเตเฮือนเนาะเฮือนหน้างลายลังอยู่บา,บางบา,างบอนกับสั่งยังบ่ทันแล้วเนาะถือน้ำพัดไปก่อนบางบอนกับเห็นเตเฮือนห,าหน้างนาะแถวนี้เนาะเฮือนห้างเฮือน นแต่เหืหนห้างๆนแคน่นี้เนบ่มีคนยู่ภอบการของเือนสานบัณซ์โ ็มีแต่ลังมักใหญ่เนาะแต่ว่าบ่มีคนอยู่เฮือนลังนั้นมักใหญ่เลยแต่บ่มีคนอยู่เนาะมีแต่เฮือนห้างบ้าน้างเนาะมีกุกมะพร้าวมีกุกกระทาน้ำ แต่ว่ามันมีคุณกินโอ้หมากกระทันคือลายแทะกินได้ป่เนาะกระทันนี่อันนี้เป็นกุกกระทันเนาะมีหมากเพาะโ้วัวมันกินได้บ่ lượt tới huyền tới san luôn huyền hạng mấy tên lăng bắc nhai rồi huyền mấy lăng ngầm ngam đây à, บุงเพื่อนบุมีคนยวเลยเนาะเขานี่ไปบดแหละ บางบ้นก็ยังเหลือแต่แต่หลังคาบางบ้นก็ยังเหลือแต่เซาเนาะเบิ่งอันนี้หลังคาจนมุ่นเนาะมุ่นเบิดไปกับน้ําเบิดเนาะถือว่าคุณเฮงเติบเนาะน้ําพิ่นเนาะ không thể hiền cả lặng bậc nhè đây ôi nó những lừa những lừa tay sân nị nữa บานม,นะมยังมีแต่ครอบครัวนี่นะ้อยอยู่นะย,ยังเลือแต่ครอบครัวขึ้นนั่งนี่เรือนั่นเขาไปบดเนาะจะมีคนอยู่ Khuẩn xì hài khá nát Cái này mừng Lăng kha chôn bất oh, ừ đó เลือดเตะเหินห้ามพี่นอ้องเอ้วย1อเลือดเตะขึ้นห่างอันนี้มุนบดนะมุนบดเลยลังคาจนโบ,บมีเลยเนาะโอโมุนี่แห่งของนำ้ำ มันอ่าสาสีมังมันจนหัก,กนนะขุมเฮงของน้ำขนาดขนาดขนาด คือหลันลงนี้ซองสามสันเนาะซองสันหลงังแบบงามๆแต่ว่าเรือตเตือนเนาะคนประย่เรือเตือน <c oughs> อันนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันเนาะ <c oughs> เป็นปั๊มน้ำมันตะกี้ บกำลังสร้างกำลังเป็นกำลังพัฒนาสุดท้ายเรือแต่เฮือนห้างบานห้างนนนนนนเนาะเนาะเป็เฮือนลังนี้ความงามพี่น้องเอ้ยบใบเบาเลยแต่ว่าสุดยอดเลยเฮือนหลังนี้แต่ว่าบ่ามีคนอยู่นนเนาะเรือแต่เฮือนซื่อ

มียังเรือเลยเนาะตอนนี้บดเลย ตั้งแต่นึ่ปีน้ำท่วมเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ข่อยได้มาถ่ายคลิปอยู่ที่นี่เนาะผมเคยเข้าจากเทือเนะาะถ่ก็เข้ามาที่นี่รู้สึกว่าเอ้ยนะคิดถึงผาพคิดทหินผัพตอนนั้นเนาะตอนเขาว่า,าคืนเตกน้ำนท่วมคนเทนิคือเขาสิหนาดออกไปยูม,มองเอื่นเบิดแล้วเนาะ ยังเหลือแต่บ้านเท่านี้ยังเหลือแต่เฮือนห้างบ้านห้างบางบอนก็เหลือแต่เครื่องเฮือนถือว่าแถวนี้ถือว่าพัฒนาหลาด้วยเนาะสมัยนั้นเฮือนเข้าจนเป็นแถวเนาะแต่เสียดายบ่มีคนอยู่ซื่อๆเขาหนีออกเบิดแล้วเนาะเหลือแต่เฮือนห้างเหลือแต่เฮือนห้างเท่านั้นเนาะ bạn mày vẫn sẽ lải đại huyền nó, nên mẹ lắm mặt nha bằng nha cái gì Ôi, thế. Thế cả bay hoặc cái gì mì hot mặt pạo nó mặt pạo lắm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  คือว่าหญ้แห้งเติบเด้อเน่ะนี่เนาะเบิ่งกําลังคาเฮือนເຂົາ